ไม่ทรงค่าไม่ทรงปีปีน้องๆเอ้ยก็เอ้ยซีผู้ปันแห้งกูก็กูโกนกูตีกูตางกูวานกูเมืองตะโมตังเสียงค่ะเนาะ เมื่อในก็เป็นวันที่เจ็ดเดือนธันวาคมที่หนึ่งปีสองพันยี่สิบสองค่ะ ในตอนรายการเฮาค่ะในวันเมื่อในไลหางแฮนข่าวเงาที่ได้มาปืนเผาลาดในปันปีปีน้องๆผู้ถ่อมรายการเฮาในค่ะเนาะ เฮาค่ะมาด้วยเงาลายอินเทอร์เน็ตอีกนึงค่ะจึงหนังว่าค่ะเนาะเงาลายอินเทอร์เน็ตในก็ วายเสยึดอำนาจวานเมืองมาในก็มันก็มีลองเป็นไปแหลกลายเพราะว่ามาก็กาขันมันก็คืนนั่นค่ะนะเนาะ เมืองโฮมตุมค่ะเป็นเมืองที่หนึ่งอันตุ้มเตอเหลือเสเปิ้นแห้งย้อนปิกอึดอินเทอร์เน็ตว่าจังหนังไหนค่ะ ในปีสองพันยี่สิบเอ็ดป่นมาในย้อนซึกมันยึดอำนาจจึงเมืองเสปิกอึดอินเทอร์เน็ต ตากุ้มทิ้งลองต้งหนึ่งเจออันสารคัดซึกมานเข้าตั้งหึงแลเฮ็ดให้ตุ้มเตอต่อการป้ายมักมี สองจุดแปด ปีเรียนปลายเงินดอลลาร์อเมริกันว่าในออก ลองในอยู่ดีจุ้มค้นคว้าลองห่มลม ติดจิตแรอ่อดิจิทัลค่ะเนาะ ท็อปสิบ วี พี เอ็น ค่ะไลไลไลค้นคว้าเก็บเส้นสายหมายเสียวและปืนเผาไว้ จึงเมืองซาวเอ็ดเมืองในหลุมฟ้าอันไม่ลองตุ้มเตอแห้งเหลือเสเปิ้นย้อนการปิกอึดแรงอินเทอร์เน็ต ตาปีสองพันยี่สิบเอ็ด เสียวและปืนเผาไว้เมื่อวันที่สี่เดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบสองเดือนกำใหม่สามคำปีได้ซอยหนึ่งป่าสิบหกนี้ว่าจังไหนออ ในเส้นสายไม้นั่นค่ะเมืองโฮมตุ่มเป็นเมืองที่หนึ่งอันมีลองตุ้มเตอแห้งเหลือเสเปิ้นสุดในหลุมฟ้า เฮ็ดให้มีลองลู่ซุ่มการไปมักมีตาสร้างเงินดอลลาร์ สองจุดแปด ปีเรียนวันในอ้อ คมจึงเมืองซาวเอ็ดจึงเมืองในหลุมฟ้าอันมีลองลู่ซุ่มการไปมักมีย้อนการปิกอึดอินเทอร์เน็ตตั้งเสียงทั้งหมดในปีสองพันยี่สิบเอ็ดนั่นมีตาสร้างเงินดอลลาร์ ห้าจุดห้า ปีเรียนในนั้นเมืองโฮมตุ่มเมืองเหลียวก้อยมีหนึ่งครึ่งปลายนะคะ เมืองที่สองอันอำมี เมืองที่สองค่ะเนาะอันมีลองโลดส้มนำเหลือเสเปิ้นแต่ก็เป็นเมืองไนจีเรียเสียวและโลดส้มตาสร้างเงิน หนึ่งจุดห้า ปีเรียนเมืองที่สามซ้ำเป็นเมืองอินเดียโลดส้มเงิน ห้าปากแปดสิบสองจุดแปด ล้านปลายว่าจังไหนออก การปิกอึดอินเทอร์เน็ตในปีสองพันยี่สิบเอ็ดป่นมาในป้อมาแตกเนื่องด้วยในปีสองพันยี่สิบป้อไหนจึงมีลองเตอปิกอึดอินเทอร์เน็ต เตอเหลือตาโคปากสามสิบหกเนี่ยค่ะ ในปีสองพันยี่สิบเอ็ดในในเมืองโฮมตุ้มย้อนซึกมายึดอำนาจปิกอึดอินเทอร์เน็ตโตตั้งเมืองนับข้าวตั้งเหลินปลายบางปื้นตียังตึกปิกอึดไว้อยู่ห่านต่อถึงมือเลี้ยว ป้อว่าเจม ป้าเจมอ่ำปันขว้างใจตื้อ Facebook Instagram เจมกว่าเจ้าในเสียมกาหนังหือป้อเตก้มทิ้งรายการใจตื้ออินเทอร์เน็ตไลนั่นซึ่งมันเต็กใจคอมพานีกับสืบคืนเงินกาอินเทอร์เน็ตเจอในป้าไว้ในท็อปสิบ วี พี เอ็น ปืนเผาไว้นั่นว่าจังไหนออ อ้อค่ะเนาะเมื่อเหลียวก้นวันก้นเมืองตัดเดใจตื้ออินเทอร์เน็ตก็มีลองตั้งหยับเผิดค่ะนะย้อนเปิดว่ากาขันมันก็คืนแพ็กเกจมันจังได๋ค่ะเนาะมีลองแหลกลายหมดเนี่ยค่ะอ๋อ ข้อมูลในเลยปึงอิงมาที่ห้องการข่าวใต้ฟรีดอมค่ะลูกดินในเสียวและเฮาค่ะมาถ่อมด้วยข่าวเงาเกี่ยวกับไปลองยาเมากำอีกนึงค่ะเนาะค่ะในก็ติ้งยอบและยาฝิ่นเพิกอันมีสร้างเงินมานสี่เห็นเจ็ดปากแสนปลายที่เว้งปางลงในค่ะว่าแน่ ฝ่ายเพียวมวยยาเมากำ ซี ซี ดี เอ ซี เมียนมาติ้งยอบลายยาฝิ่นเพิกอันมีกาขันสี่เฮงเจ็ดปากแสนปลายดีเจเว้งปางลงเจตอนลอยแหลมเมืองใต้ปอดจานเนี่ยค่ะอ๋อ ฝ่ายเพียวมวยยาเมากำ ซี ซี ดี เอ ซี เมียนมาปืนเผาไว้ว่าเมื่อวันที่สามเดือนธันวาคมที่หนึ่งปีสองพันยี่สิบสองเดือนกำใหม่สองคำปีได้ซอยหนึ่งป่าสิบหกนี้ยามไว้วันสามโมงนั่นค่ะฝ่ายเพียวมวยยาเมากำไลข่าวว่า มิ่นอ่องฮอกานิกสันสิบสองหล่อ ลูกตีตั้งไล่ขาเสมงนามาจอมเหนือเส้นตั้งไล่ขาปางลงนั่น ถึงมาที่หิมวันนำลินเอิ่งนองแหลงเว้งปางลงในฝ่ายเพียวมวยยาเมากำใจกึดเสกดท่าทันยาฝิ่นเพิกอันต่างมาเหนือรถนั่น สามสิบเก้าจุดสามแปด กิโลเตตกแมนสร้างเงินมานสี่เห็นเจ็ดปากแสนปลายในอ้อ ฝ่ายเพียวมวยยาเมากำ ซี ซี ดี เอ ซี เมียนมาจะถามดี ดีมิ่นอ่องนั่นเสลาดว่ายาฝิ่นเพิกในเตต้อต่างกว่าที่ตั้งเมืองมันตะเล เว้งเหลือมันตะเลว่าจังไหนค่ะ มิ่นอ่องในไหนจอมหนังไม้มีจึงเมืองมีไหวนั่นสิ ไล่เอาตั้งพิษไว้ยาวผู้มีปนพรฝ่ายเพียวมวยยาเมากำลาดว่าเตสืบจอบเทียงผู้อันเกี่ยวข้องตั้งการก้าขายยาเมากำกว่าว่าไหนคะอ๋อค่ะนี่ก็เป็นข่าวเงาเกี่ยวกับไปลองยาเมากำค่ะเนาะกำในเฮาค่ะมาด้วยเงาลายลองนอกวันนอกเมืองอีกนึงค่ะ ข่าวเงาอันได้ก็โกริยาห้องยืนยันลองจำยื้อหมักมิดไซในปีสองพันยี่สิบสองนะคะอ๋อเมื่อวันที่ห้าเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบสองเดือนกำใหม่สีคำปีได้ซอยซอยหนึ่งป่าสิบหกนี้สื่อข่าวโกริยาจ้านแลจะป่านรายงานว่าโกริยาห้องและจำยื้อหมักมิดไซปอกอ่อนตั้งสุดในปีสองพันยี่สิบสองว่าจังไหนถึงมาวันที่หกเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบสองเดือนกำใหม่ห้าคำปีได้ซอยหนึ่งป่าสิบหกนี้สื่อข่าวโกริยาห้อง เค เอ็น ซี เอ ออกมายืนยันลัดเนลองจำยื้อหมากมีดไส้ในปีสองพันยี่สิบสองในว่าเป็นหมากมีดไส้อันเฮ็ดออกใหม่ในค่ะเนาะเป็นแซนไว้ไพ่ เหลือเสเสงแลเป็นหมากมีดไส้อันไลจามยื้อปอกกำสองยาววันไหนออ สื่อข่าวโกริยาห้องสืบให้งานในโหยอยการจ้ำยื้อหมักมิดไส้ใน โคหมากแจกโตออกกว่าไล่ไว้ไพ่แลเตต้งหนึ่งกว่าตั้งคางไลหนึ่งปากเศร้ากิโลเมตรเสยื้อแมนตีเป้าหมายอันห่างไกลเจ็ดปากกิโลเมตรว่าไหนอ้อ ไลว่าเป็นการจ้ามยื้อหมักมีดซ้ายปอกอ่อนตั้งสุดในปีสองพันยี่สิบสองตอนตาโกริยาของแลเป็นการจ้ามยื้อหมักมิดซ้ายไว้ไพ่เหลือเปิ้นปอกกำสองอันไลจ้ามยื้อปอกอ่อนตั้งสุดเมื่อเดือนเซปเทมเบอร์ปีสองพันยี่สิบเอ็ดป่นมาเสไลว่าเป็นผู้เข้าห่มจอมเมืองเจ้าอาณาลองเข้เข่งกันโครงสร้างเครื่องยิบกองกลางไว้ไพ่เหลือเสียงในค่ะอ๋อจึงหือเกาหลีนำกัดหมักมีดไส้ไว้ไพ่เหลือเสียงในมีนำกัด แม่นยำเหลือเสหมักมีดไส้ อันเตไลยื้อขึ้นเหนือกลางหาวเย้าลูกดีสูงเสจังลงจู้เป้าหมายไลก้อยกะว่าหมักมีดไส้ไว้ไพ่เหลือเสียงในยื้อตีเป้าหมายไลกำซื้อแลไว้เหลือเสียงหาปุนเย้าตั้งไว้หกเหงสองปากกิโลเมตรต่อหนึ่งชั่วโมงว่าจังไหนอ๋อ อ๋อค่ะข้อมูลในก็เลยปึงอิงมาที่ห้องการข่าวใต้ฟรีดอมนะคะเนาะนอกว่านอกเมืองแต่ก็เปิ้นก็มีลองปกป้องค่ะเนาะเครื่องกองกลางมีอยู่หลายเสปอค่ะนะเมียวนึงยาวเมียวนึงจังไหนค่ะเนาะ ค่ะข้อมูลในก็เลยปึงอิงมาที่ห้องการข่าวใต้ฟรีดอมออกไว้ค่ะยินโจมพี่น้องค่ะกูก็ที่ฮับถอมปันแห้งค่ะเนาะหนังเหือที่โฮเงาไล่คือตั้นกูมือว่านั่นก็แคนดอตได้ไว้ Subscribe เสกำค่ะพี่น้องค่ะที่ฮับถอมยาวใครปันตั้งหันถึงจึงหือใครม่วนแม่จึงหือในนะปันมาในปันเต็มคอมเมนต์มาเลยอยู่นะคะยินจมกูก็ค่ะย้อนสู้ปันให้พี่น้องค่ะอยู่เลยกินวานและรอดเพกันใส่กำค่ะเนาะเมื่อเลียวก็ฮอดถึงมาปีใหม่ยาวนะคะไว้ได้ๆค่ะเนาะปีนึงยาวปีนึงป่นกว่าป่นกว่าป่นกว่านะคะนะยินจมกูก็ค่ะย้อนสู้ปันให้อยู่เลยกินวานในรอดเพกันเสกำค่ะเนาะหมายสูงค่ะ